สวัสดีครับพา มาดูในกลุ่ม VIP นะครับผมนะ รัฐบาลนี้เราอาจจะไม่ปังครับผมนะ แต่ว่า ฮานอยก็โอเคครับรัฐบาลเข้า มา83เนาะ ล่างก็บนก็332ผู้ใดเฮงๆรวยๆเนี่ย แต่ว่า Tomนิตก็ไม่เข้านะครับรัฐบาล แต่ฮานอยมาสรุปฮานอยในกลุ่ม VIP ให้ดูนะครับผมนะ ก็โอเคครับ เข้าอยู่เนาะ68ก็โอเคในกลุ่มก็เข้าก็เฮนั่นแหละครับผมมาสรุปให้ดูว่า ก็อยากให้เข้าในกลุ่ม VIP กลุ่ม LINE VIP ดีกว่าครับ ก็ทักมา ID ลงไว้เบอร์โทรโทรมาได้ ยินดีต้อนรับสมาชิกที่เข้ามาในกลุ่ม VIP กลุ่ม LINE เนาะสำหรับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกครับไปฟัง กัน เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาอยู่กับช่อง Tomนิตพารวยนะ ก็ มาลงเหมือนเดิมครับ มาลงเป็นแนวทางเลือก สำหรับหวยรัฐบาลหวยลาวหวยฮานอยวันนี้เราก็จะมีหวย ฮานอยบวกลาววันศุกร์ครับ ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมแต่ยังไงก็ ถ้าตัวเน้นตัวแดงหรือว่า ตัวกัน ก็ ถ้าอยากได้ชุดเต็มก็เข้ากลุ่ม VIP ครับกลุ่มฮานอย กลุ่ม LINE VIP ของ Tomนิตทักมาโทรมา ID LINE มา เข้าข้างเดียวหนึ่งดอกครับผมนะเข้าข้างเดียวแล้วก็ยิ่งยาวเลยครับเราก็จะมีแนวทางให้ ล่าหุ้นให้ หวยฮานอยให้หวยลาวให้ คำนวณให้เข้าครั้งเดียวนะ วันนี้วันที่2กันยายนก็จัดไป เอาตัวกันดีกว่านะ ตัวกัน ของวันนี้ครับ49 แล้วก็69ครับจัดไปตัวกันสำหรับช่อง Tomนิต ชุดเต็มเราก็ไปเจอกันที่ กลุ่ม LINE VIP นะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เลขการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยง เขาได้ก็รุดได้รุดได้ก็ต้องเขาได้ นะแต่เราก็ยังไปกันยาวๆครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ